เทคนิคตราดนะคะ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ ที่กรุณาให้เกียรติมาเยี่ยมชม ดูงานที่สวทตราดนะคะ ก่อนอื่นเราก็ พี่ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ไม่ไม่ใช่พี่ก็ได้ป้าก็ได้เนาะ <laughs> เพราะว่ารุ่นรุ่นเด็กแล้วล่ะ พี่มา ปฏิบัติงานที่นี่เป็นผอ.สวทตราด เมื่อเดือนสิงหาคมนะคะ เพิ่งเพิ่งมา ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทราบภารกิจของ สวทตราดก่อนว่ามีมีภารกิจอะไร ภารกิจของสวทตราดเนี่ยก็มีหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร โดยใช้สื่อวิทยุกระจายเสียงเนี่ยในการพัฒนาประเทศค่ะ ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ สร้างความรู้ความเข้าใจ หน่วยงานรัฐกับประชาชน สนับสนุนหรือส่งเสริมการศึกษา ซึ่งซึ่งเราก็ให้มาเยี่ยมชมดูงานเนี่ยค่ะ แล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรม ไทย แล้วก็นอกจากนี้เราก็มี มีสนับสนุนแล้วก็ร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยงานระดับท้องถิ่นนะคะ ซึ่งซึ่งเราก็จะให้การสนับสนุนอยู่ สวทตราดเนี่ยมีสองระบบ นะคะ มีระบบ เอ เอ็ม ความถี่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ กำลังส่ง สิบ กิโลวัตต์ ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็นานมากแล้วนะ บางคนอาจจะยังไม่เกิดก็ได้เนาะ ค่ะ
เออว่ะ
แล้วเสร็จและออกอากาศเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา ระบบ เอ เอ็ม เนี่ยนะคะ จะอยู่ที่บ้านเนิน ไอ้บ้านเนินตาแมว ที่ตำบลวังกระแจะ ซึ่งเราจะไปดูกัน ต่อ ต่อจากนี้นะคะ ส่วนในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ย สวทตราดเนี่ย เพิ่มศักยภาพในการส่งกระจายเสียงเป็นระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง หนึ่ง กิโลวัตต์ เราจะเพิ่มศักยภาพในด้านการประชาสัมพันธ์และความมั่นคงแห่งชาตินะคะ เราก็ ออกอากาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งจะครบรอบในเดือนหน้าเนี่ย ก็เป็นเวลา สิบเจ็ด ปีแล้ว แล้วเราก็ได้ดำเนินการจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนรายละเอียดด้านเทคนิคของการกระจายเสียงเนี่ย เราจะมี คุณดุลศักดิ์จากเกรงหรือเรียกพี่ต๋อมนะคะ จะมาให้ความรู้ แล้วก็แนะนำบุคลากรด้านเทคนิคให้ให้ทราบด้วยค่ะ เชิญคุณดุลศักดิ์ค่ะ